ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นะคะ ก็วันนี้ พี่นินอยู่กับน้องหมาของพี่นินนั่นเองนะคะ เย่ <laughs> ฟินฟินนอนแล้วตอนนี้ นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะพี่นินก็มีเรื่องสงสัยอยู่เรื่องนึงนะคะ แล้วก็พี่นินก็จะมา ลองพิสูจน์กับน้องหมาของพี่นินดูนะคะ ก็คือ น้องหมาเนี่ยชอบสกุชชี่หรือเปล่าค่ะ นี่คือน้ำหวานนะคะ เอายังงงอยู่งงอยู่ ดูกล้องหน่อยเร็ว <laughs> นี่ก็คือชื่อน้ำหวานนะคะ ก็เป็นน้องหมาพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะคะ ก็ตอนนี้อายุประมาณ2ขวบกว่าๆจะ3ขวบแล้วนะคะ ก็เป็นหมาที่ขี้กลัวนะคะ กลัวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็เคยออกคลิปกับพี่นินบ้างแล้ว น้องๆเคยเห็นในบางคลิปแล้วนะคะ น้ำหวานเนี่ยก็เป็นหมาที่ชอบอยู่กับคนนะคะ กลัวแม้กระทั่งหมาตัวอื่นอะไรแบบนี้ แล้วก็ หวานเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าว่างๆก็จะมานอนเล่นกับพี่นินบนเตียงอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นประจำเลยนะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันดูว่า น้องหมาเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับสกุชชี่คือแบบเห็นแล้วรู้สึกยังไงนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าหมาทุกตัวนะคะ ก็ไม่ได้เหมือนกันไปซะทั้งหมดนะคะ ก็แล้วแต่ตัวเนาะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยสกุชชี่ชิ้นแรกนะคะ ที่เราจะมาลองดูกันก็คือนี่เลย นั้นเพราะว่า เป็นหมานะคะ ก็ต้องคู่กับกระดูก เราก็เลยเลือก My Bone จาก Toy Box Shop มานะคะ งงว่าพี่นินเอามาให้ทำอะไร เฮ้ยทำไมหนีอ่ะ หนีทำไมอ่ะสกุชชี่กระดูกอ่ะทำไมอ่ะ เนี่ย ฮัลโหล <laughs> ไม่สนใจ นอนซะแล้ว เอาไหม เอาไหม เฮ้ย ทำท่าจะกัดตะกี้ เริ่มสนใจขึ้นมานิดนึงแล้ว ทำท่าจะกัดอ่ะ กัดไหม กัดไหม ก็เรียกได้ว่าผลนะคะ ก็คือแบบ ให้ความสนใจเล็กน้อย กลัวๆบ้าง หลังๆเริ่มจะกัดแล้ว กลิ่นหอมนะเนี่ย ไม่สนใจเหรอ กลัวแล้วตอนนี้นะคะ ก็ กระดูกนะคะ ชิ้นแรกกลายเป็นว่าเกิดไม่สนใจขึ้นมานะ เดี๋ยวเราลองอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นลูกบอล เพราะว่าน้องหมาจะชอบเล่นลูกบอลนะคะ ตอนนี้ดูเริ่มสนใจขึ้นมานิดนึงละ ลองดู ปึ๊บ เฮ้ย หนีอ่ะ หนีอ่ะ ทำไมไม่เล่นอ่ะ ไม่สนใจลูกบอลเหรอ ตอนนี้อยากจะให้ลูบท้องอย่างเดียวเลยนะ ไม่สนใจเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้น สนไหม เฮ้ย เริ่มเล่นแล้วนี่ไง พี่นีว่าเขาไม่ได้สนใจสกุชชี่หรอกเขาสนใจจะกัดมือพี่นีมากกว่า ไม่สนใจเลยค่ะ เฟลมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูที่ชิ้นสุดท้ายดูนะคะ เพราะว่าตะกี้นี้อาจจะชิ้นใหญ่เกินไปนะ ก็จะเป็นมินิแพนด้าบันนะคะ นี่ ชิ้นเล็กๆอย่างนี้ เดี๋ยวดูซิจะสนใจไหม ดมๆค่ะ ไปแล้ว หวาน ไม่สนใจเลยเหรอ เฮ้ย ดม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  เหมือนจะ สนใจนิดหน่อย ดมกลิ่นอยู่เหรอ เล่นค่ะ เล่น ตะกี้นี้แอบกัดนิดนึง แอบกัดนิดนึง ชอบเหรอ อันเนี้ย ก็เหมือนตอนนี้นะคะ ก็จะเริ่มชอบมากขึ้นแล้วนะคะ เขาเริ่มคิดว่ามันเป็นของเล่นแล้วตอนนี้ ค่ะก็เรียกได้ว่านะคะว่าตะกี้นี้นะคะ สนใจเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวเดียวที่สนใจจากทั้งหมด3ตัวที่นีนเอามาให้ลองเล่นเนี่ยนะคะ ตัวนี้แทบไม่สนใจเลย ตัวนี้ก็แทบไม่แคร์เลย แล้วก็ มีตัวนี้ที่แอบแบบงับเล่นนิดนึงเล็กๆน้อยๆแต่ว่ารู้สึกจะไม่สนใจอะไรมากมายเลยเนาะค่ะ ก็ยังไงวันนี้พี่นินก็ได้รู้แล้วนะคะว่าน้องหมากับสกุชชี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็แล้วแต่นะน้องหมาของบางคนอาจจะชอบ กัดสกุชชี่ก็ได้ แต่สำหรับน้องหมาของพี่นินเป็นหมาที่ไม่ค่อยชอบสกุชชี่ค่ะ บางทีเนี่ยถึงขนาดกลัวเลยด้วยซ้ำนะคะ เอามาใกล้ๆเนี่ยกลัวมากจะรีบหนีเลย ซึ่ง ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วสกุชชี่เนี่ยมันก็คล้ายๆกับของเล่นน้องหมาไม่ใช่เหรอ หืม หืม <laughs> โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้พี่นินกับหวานนะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนเนาะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่นินด้วย แล้วก็ถ้าอยากเห็นน้ำหวานอีกในวิดีโอต่อๆไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่นินด้วยเนาะ และยังไงอย่าลืมกดไปกดติดตาม Fanpage ของพี่นินด้วยนะคะ ยังไงวันนี้พี่นินไปแล้ว บ๊ายบาย หวาน ขอมือหน่อย เก่งมาก ขอมือหน่อย เก่งมาก